ว่าบ้านคำกังเพิ่นฮ้องแมงหวายนี่นะ
แมงหวาย
แม่นมื้อนี้ก็ละแบ่งโคล่ะครับมีโคหมดแล้วครับมันจะเป็นแซ่บ
กินนี่น่ะคิดฮอดบ้านเลยครับพ่อเป็นรสเป็นกินประจำเลยครับนี่
ตู่จ้ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย สามหอม
กระแบะใหม่
โซนร้านจอมเพิ่นกินแกงหน่อไม้นำซั่นดอกมัน กินข้าวอิ่มแล้ว
จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะพี่น้อง กำลังมาเก็บบักพริกจ้ะ
เฮ็ดเผลอกินน้อผู้สาว
มื้อนี้สิแกงหน่อไม้ใส่ อั่น เห็ด อั่น ผึ้งขมยูคาที่ว่าเราไปเก็บมาน่ะแหมจ้ะ
อืม
ก็เลยสิมาเก็บบักพริกไปใส่นี่ค่ะ บักพริกกำลังสุกตอนนี้ รอดล้มรอดตายหลายเทื่อแล้ว
<chuckles>
บักพริกต้นนี้ก็ดาย วันนี้เราจะไม่ซื้อพริกนะจ๊ะ
นี่แม่ไส้หยอดๆไหมครับไส้
หือ บ่เอาแต่หน่วยสุกได้ดอก
เอาติ
จ้า
คันคันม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 ันสิบ่นั่นบ่ครับไส้มันมันสิบ่เผ็ดบ่ครับ
เอาไปตำแจ่วแหม ลูกโดดก็สิเก็บให้อยู่
อ๋อ ท่านผู้ชมครับมื้อนี้ฝนตกลงมาอย่างงามเลยครับผมมื้อนี้ครับ อุดมสมบูรณ์ชุ่มฉ่ำไปด้วย
มันใกล้สิเน่าแล้วค่ะ
<chuckles> เออมันน่ะอินนี่บ่ต้องพูดถึงแล้วครับนี่น้ำหงเต็มบ่บ่น่าเหลือครับผม อันนี้ก็สวนผักยายสมจิตล่ะครับผม ตอนนี้ก็เป็นสวนพริกครับ เบิ่งนะครับพริกหมดเลยครับ ผู้ใดอยากได้พริก ไปอยู่ไปกินก็มาแวะแวะมาเอาไปกินได้ครับผม
มาซื้อมาซื้อ
หันทางนี้ก็เถียงนาน้อยพ่อน้อยซอยเดิมครับยังบ่ทันมีเวลานอนเว้นจักเที่ยพี่น้องตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่ครับผม นี่ครับ อันนี้ขึ้นบ้านใหม่แล้วเด้อครับ พี่น้องครับผม เดี๋ยวก็สิได้
หกบ่ล่ะ
ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ครับเพราะว่า
ไอ้ต้องไม่กว่าเจ้าคือเปียก
ช่วงนี้จัดคงจัดของครับมื้อนี้ก็เพิ่งเอาทรายเพิ่งเอาหินมามาใส่ครับ พอดีแบบยามฝนตกลงมามันมันถูกดินแล้วมันใส่บ้านเปื้อนครับผมเลยเอาหินใส่หม้องนี้หว่างฝนตกว่าหั้นพี่น้องเอ้ยรูจงโปงน้ำไหลลงครับพี่น้องอัดแล้วรอบที่ที่สองแล้วครับผมคันรั่วรอบที่สามนี่จักสิเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้องเอาดินเอาหยังมามาใส่ก็ก็ยังรั่วครับผมพอน้อยเลาก็เอาผ้าแล้วก็เอาหินแล้วก็เอาทรายใส่ครับผมน้ำรั่วปล่องลงบักใหญ่ครับผมบ่แม่นหยังดอกครับย้านกำแพงมันทรุดครับผม
สวัสสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
พี่แหมครับไอ้ดินครับเจ้าสิแนมเห็นัหยังทางพู้นครับ
สวัสดีคร บทุกครับก่อน ทุกครับ อื
<chuckles>
มดูกล้องกันอาย
ไอ้ดินไอ้ดินเราเราระวังมือเด้อบักหลามันมันน้ำเด้มือเด้อมือเด้อระวังระวังครับเบิ่งนั่นนั่นนี่ครับอันนี่ครับหมอมักว่าเล่นกระโดดใส่อันแท่นอันกระเบื้องของอันเมียไส้เพิ่นครับเอาหนึ่ง <chuckles>
โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อน้อยมาตนาไปลัดป่านะมีได้ครับ ฝนแห้งว่ามันได้ปลาบืน ไปเห็นปลาข้อน้อยคู่นึงซ้ำดำผ้านี่ก็ พวกกระเทือนก็เลยปล่อยมันไปเสียดอกมันเงื่อนไปไข่น้ำเพื่อนา อยู่มองท้อนกุดโกงนั่นแหละครับเราหนองกุดกวาง ล้างขี้ตมมาจังไรก่อนครับมื้ออื่นกลับไปเกิดขี้ตมคือเก่าละ ทาง ขี้ตม
ใส่หนึ่งเขาไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวรอใส่เขาก็จะเฮ็ดแนวกินครับ ใส่ครับใส่ผักอีตูที่เก็บมาได้ครับ
นี่ค่ะ นี่บักพริกลูกโดด
โอ้โหหลายอยู่ด้วยครับ
ใส่หมดกำนี่เลย นี่บักพริกก็กินได้อีกหลายมื้อจ้ะ
เก็บไว้ถ้าเฮ็ดเป็นบักพริกพันปีบ่ครับ
<laughs> แม่นค่ะ แอดมินต่ำสวัสดีค่ะ
จิ้มจิ้มเขาก่อนครับพี่น้อง <laughs> ย่านย่านเมียบ้านหนึ่งเขาบ่สุก สวัสดีครับผมตั้มแอดมินตั้มอีสานบ้านน้องน้อยครับ มื้อนี้
เอ้าจะสิเฮ็ดอิหยัง <laughs>
<laughs> บ่บ่เป็นปานใดเด้อครับก็บอกตามความจริงครับ
โอ้ย หยังสิบ่เป็นหนึ่งมาแต่น้อยเท่าใหญ่
ของแมวม่วนหนึ่งหนึ่งสู้กินเด้ครับแม่ตู้
อย่าไปจับหม้องหั้นมัน เออ เอ้า เอ้า โอ้ มื้อนี้ฉันก็สิกินข้าวแซ่บเนาะ
นี่ครับพี่น้องครับผม
อันนี้ ของพ่อรุ่นแม่ตูครับของฝากพ่อรุ่นแม่ตู ลูกเขยเมื่อบ้านเมื่อเช้านี่แหละครับแล้วก็พ่อเสียงนำเลยครับพ่อเสียงแม่ม้วนเพิ่นซื้อมาเพิ่นโอ้ยพี่ก็มีมันธรรมดาครับพี่น้องเพิ่นนะ ที่โนดเลิม หรือว่าบ้านคำกังเพิ่นห้องแมงหวายนี่นะ
แมงหวาย
แม่น สีเขียวสีแหว มื้อนี้ก็ละแบ่งโคล่ะครับมีโคเมดแล้วครับนี่ ก็ละซื้อตู้เย็นไว้ถ้าโคกินมื้อหน้านำครับมาเด้อครับพี่น้องมื้อนี้มากินโคแมงกับแกงอัน หน่อไม้เสืออัน
คือของจอง
เฮ็ดอันนั้นเลยเนาะลูกเฮ็ดอันเพิ่งครับเพิ่งอยู่ข่าครับ เพิ่งขมอยู่ข่าเฮาละต้มไว้อย่างดีเลยเดี๋ยวเรากระทะมาโคครับบัดนี้ถ้ามากินนำกันครับพี่น้อง
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอิสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอมซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
อาทิตย์หน่อยทำการแสดงแล้วบ่ครับ <laughs>
เฮ็ดแนวกินสู่กินจ้ะ
นี่ครับผม
อันแม่นบ่ถ่ายคลิปก็เฮ็ดแนวกินจั่งซี้ล่ะค่ะ
อันนี้นี่หน่อไม้ครับไอ้ เห็ดเผิงขมต้มเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
เฮ็ด แม่นค่ะ ได้มาสดสดใหม่ใหม่
เอามาสู่เบิ่งครับ
นี่ค่ะ
ตำข้าวเบื่อก่อนเนาะ
จ้ะ
อ๋อกะทิน้อยเอานี่ใส่นำกันเลยบ่ครับ
แม่นจ้า เพราะว่าเราบ่ได้คั่วอิหยัง บ่มีเนื้อสัตว์ ใส่ตำพอบุบๆก็พอจ้ะ
อืม ลงหม้อปรุงพร้อมกันให้มันแล้วเลย
เป็นวิธีแบบ รวบรัดตัดตอน
นี่นี่นี่ใส่แล้วครับนี่ครับ
อันนี้เป็นหน่อไม้สดจ้ะ อั่น คั่วต้มแล้วคั่วไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เห็ดก็ต้มจืดเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่เป็นบักแข้งกับลูกโดดจ้ะ ใส่บักแข้งเข้าไปเพราะว่าเห็ดยูคามันมีความขมจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปตัดตัดกัน มีเสียงอึ่งพร้อมเด้อจ้าประกอบฉาก <laughs> มัก มักน้ำหลายใส่หลาย มักน้ำน้อยใส่น้อย ใส่ก็จะใส่หลายจักหน่อย แล้วเราก็คนค่ะ เพื่อให้ข้าวเบือมันละลาย แล้วเราก็สิปรุงค่ะ
อืมหยังคือเป็นกระปุกเขียวๆจั่งซี้ล่ะน้อ
เบิ่งแหน่แม่นะ กระปุกเขียวฝาชมพู เกลือขาวพู้นเดะล่ะ
โอ้
ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เน้นเกลือจักหน่อยหนึ่งจ้ะ เพราะว่าทรายสิบ่ทันได้ใส่น้ำปลาร้า ผงชูรสกลับคืนสู่กระปุกน้อยคือเก่าจ้ะ
เอาเป็นหยังครับ
แม่ว่าปรุงใหญ่ใส่หลาย
ใส่กระปุกใหญ่แล้วมันเปลือง <laughs> มีน้อยใช้น้อยมีเยอะใช้เยอะ
ค่ะ ปลาแดกตวงตวงของเราค่ะ
อืมเสียงอึ่งครับ ฮ้องหากัน
เอาบ่ อีกหน่อยหนึ่งเนาะ
นิดนึงอะไรครับ
เพราะว่าเห็ดยูคามันจะนะ เป็นเตาค่ะ ชวบ
อันนี้คือมีแต่ของ อ๋อ มีมีมีหน่อไม้ที่นั่นน่ะ
เป็นหยัง
บ่แบบว่าบ่ได้ต้มโดนอะนะ
หึ
เพราะว่ามันมีของสุกแล้วตอนสิว่าจั่งซี้
แม่นค่ะ ต้มแค่ให้มันแบบสุกเข้ากัน
เดือด อืม พู้นครับเสียงอึ่งฮ้องพี่น้อง นี่หมดตัวนี้อยู่หม้องหม้องนี้มีตัวหนึ่งครับผม
ยังอยู่ จักหน่อย
อืม
แมงกอกก็ได้ตัวนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง กำลังโคครับได้เฮามาโคเตาแก๊สครับมันเพราะว่าลูกสาวเฮ็ดกับข้าวอยู่ทางนั้นครับเครื่องแกง โอ้โหแล้วเป็นตาแซ่บ
กินนี่น่ะคิดฮอดบ้านเลยครับพ่อต้องเป็นรสเป็นกลิ่นประจำเลยครับนี่
ฮอดบ้านตัว
แม่ตู้เลาสิคั้วแมงคั้วหยังสู่ตำกินครับ
ไปกินนี่แหละคือคือฮอดบ้านแม่นบ่ลูก
แม่น กินคั้วแมงกินหยังเพราะว่าอยู่ปัจจุบันตำนี่แมงหลายแหมครับพ่อ
ตัว
ก็สิเป็น
ว่าบ้านเฮาเสือมีได้เลยเด้ลูกแทบมีได้
หอมเนาะพ่อเนาะ
ลักษณะนี่เนาะมันมันมีได้แต่แต่ว่าเห็นเพิ่นไต่ไฟก็มีได้แบบนี้เด้
ครับ
อย่างไรก็แค่แมงซ้อนแมงเหลือมาลักษณะนั้นล่ะ
อืม
โอ้กำลังหอมแล้วได้พี่น้อง
ไอ้ เกี่ยวกับ การปลูกอ้อยนี่มีผลอยู่แม่นบ่ครับพ่อ
ก็มีผล เพราะว่าเพิ่นใส่ยากำจัดหญ้ามันก็เลยห่วยแต่ก่อนตั๊กแตนเพราะการรอนี้ก็ได้โคแล้ว
อืม อืม
มีได้ไปไกลเดี๋ยวนี้มีได้จักโตครับพี่น้องศูนย์พันเลย แต่ก็มีฮู้ได้สาเหตุไปเลย น้องเอ้ย เอาไป ซิมเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องบัดนี้เอาละ จะได้ซิม
แมงกอกเนี่ย
มีทันได้ซิมจากเธออยู่ ปีนี้
ตำบ่กินจักเที่ยครับพ่อ
แต่ว่าหลายปีแล้วล่ะเคยได้ไปกินอยู่อัน
ไอ้
เลยนอคือมุกดาหารล่ะตอน
ครับ
ตอนไปค้าขายนะครับเขาทอดขายโอ้แซ่บๆเลยเพิ่นทอด มามื้อนี้พอน้อยเลยซิมกัน
อื
อืม
ม
สุดยอดพี่น้องทั้งหอมทั้งมันโอ้กับข้าวฮ้อนๆแต่ละเฮาเดี๋ยวเอาสีกรอบๆจังหน่อยก่อน
แล้วแป้งได้งัวเหรอเด้บัดนี้เลี้ยงงัวให้บักโจแล้ว
เพิ่มไฟบ่ครับทราย
แม่นค่ะ เร่งไฟจักหน่อยหนึ่ง
เสียงผู้ใดหยังมา
เอา
สวัสดีครับ
จอมจอมมาหวัดดีกล้องนะจอม
ไปหยังมาหยัง
มานั่งหนึ่งน้ำจังน้อยครับสวัสดีครับผม
อืม ครับผมกินข้าวแลงไปครับ
กินแล้วครับ
กินข้าวแลงกับหยังครับ
กินข้าวแลงกับปลาปลาคอเผาครับ
อื
โอ้
มปลาคอเผา
ปลาคอจันยีปูหรือเปล่ามันเอามาฝากมัน
อ๋อ อ๋อ
ตาแซ่บแท้
ปลาคอใหญ่ป่ะจอม
ไงนะครับ
โอ้ยปลาคอใหญ่จิตจันแล้วเฮ้ย
ก็เลย หลายหลังไปยกซอยเพิ่นมันก็เลยให้ปลาคอมาตัวหนึ่งครับปลาคอใหญ่
อืม โอเคโอเค
ไปโจมลงให้เล่าบ่ไปเอาเขามาไว้
เดี๋ยวคู่เราไปซื้อใหม่มื้ออื่นวันพฤหัสก่อน
อืม
โอ้ซื้อลูกโป่งมาให้เนี่ยได้ใหญ่ป่า
โอ้
ปอปอของเราปอของ
ยหอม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 
สิใส่อันนี้แล้วเด้ค่ะบัดนี้
เราแก่ไปหาปลาคอไอ้ตัวสำเนียงปลาคอบืนมาเถอะ
ควันก็จะมาแต่ถึกนะ
ปลาคอบืนน้ำหนาวถึงออก
ในนี้จะ
นี่ครับ
มันมาแต่นี่มันมา
มีเอ้า
เอามาต้มสูตร
ในนี้มีผักขา
อ๋อ
มีผักสะแงะ แล้วก็มีผักอีตู่จ้ะ
ปอปอนี่ครับ
นี่ค่ะใส่ลงไปเลย
โอ้ เจ้าของร้านนี่
สามหอม
ปอมา
อืม สุดยอดเลยนะ
ขอหอมนะครับ
ได้ค่ะ
จบนี้
กินไป
จบจบนี้ในวิชามาเหยียบหลังให้เรานะหมูใส่ใส่เหยียบหลังหมู
ป๊าดหอมอีหลีทราย ใส่ผักขาเข้าไปนี่บ่มีผิดหวัง
พอเถาเรา
แกงหน่อไม้ใส่ผักขาค่ะ
ทางพุ่น
คันแม่นได้กินตอนเที่ยงแฮ่งสิคัก สดร้อนๆเหี่ยแตนเหี่ยแตน
กินตอนนี้ละกินตอนนี้ละใช่
อืมพอซิมแล้วบ่ลูก
เอาเพิ่งใส่ผักขาพอ
บอกจังไม่ก่อนเนาะจังละซิมถ้าปลาคามันสุกก่อนท่านมีสุกมันขมได้ปลาคา
เดี๋ยวสิว่าขมอีก
กำลังสนทนากับกับเหรียญเนี่ยครับพ่อน้อย
กินนั่นกินนี่
มีตีดอกขั้นแซ่บก็ย่องว่าแซ่บขั้นมีแซ่บโอ้ย
อืม พุ่นน่ะเพิ่นอยู่บ่พุ่นเห็นนอนปังงานอยู่พุ่น
จางบ่ก็ละได้เหอะเอาน้ำฮะ
อืม
เอาไปเลยซื้อ
ล้อรถ
โอ้ โอ้เพิ่มไปไปเลยพริกว่ะ
เพิ่นค้นแล้วเพิ่นก็จมว่าเพิ่นปวดเพิ่น
ร้อยได้ไปบุญบั้งไฟ
อื
ฮะไป
ไปตัวเนาะ
ถ่ายถ่ายคลิปกันหน่อย
ม
มาเที่ยวบุญบั้งไฟครับ
อื ม
มือ
เอาเห็ดดิเห็ดขึ้นมา
วันที่เลย
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
สิ
ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสอง
ยี่สิบสองมือ
เอ
ตัว
จูบ
ตัว
ไปไม่รู้กันเขาป้ายมัน
ยี่
อืมบ่แม่นปวดท้องเด้พี่น้อง
เขียนว่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ดกันเราไป
พูดว่ามีของเราอันเดียวหรอ
โอ้ยหอมเด็ดพี่น้องเลย ซิมก่อนเด้อ จางให้เค็ม ว่าคือกลิ่นโนดีแต่ว่าแสดงว่า
ปลาแดกเจ้าไหม้บ่ครับพ่อ
เจ้าเก่าหรือมาลูกให้เราเลย
ต้องจะจอมันนั่น
ประเดะเจ้าใหม่เจ้าเก่าล่ะลูก
เจ้าแม่นี่ล่ะ
แม่น้องว่าบิดา
พระมารดาไม่ใช่พระบิดา
บ่
ไปไปร้านยาย
แซ่บมาคัก
ไปไปร้านยายตูนไปทวงเอาอันนี้มันในตัวดินของพระบิดาแล้วเราหัว
อืม สุดยอดเลยพี่น้อง
เอาหัวแม่เอามาใส่
บ่ บ่บ่เติมหยังบ่ครับพ่อ
มีดีแนวเติมดอกลูกมันพอดีแล้วนี่
อืม
โอ้ได้การเถอะวะ
แมงมันใส่มันแมงหน่อย
เปะอีหลีว่ากระถินน้อยครับผมฮะกระแบะไม้ตัวนี้ครับ
นี่มาสดแกงหน่อไม้น้ำปูนี่
ป๊าดกระแบะไม้
โซนลานจอมเพิ่นกินแกงหน่อไม้นำสนอมัน
กินข้าวอิ่มแล้ว
กินข้าวอิ่มแล้วโอ้ย มันคนละอย่างได้หลาน อันนั้นป่าอันนี้หน่อไม้ <laughs> พูดนะถึงเฮ็ดเพิ่งขมอยู่ขาพร้อม
หอมอยู่
เอาแบบที่
จอมบ่เอาน้ำบ่จอม
เอาเอาเลยครับ
โอ้ยโอ้ยตำตะแคแล้วลูกเอ้ย
ไปอิ่มแล้วไปงดหุ่นอยู่
เบิ่งรถทุน
โอ้เปลือนี่โอ้แม่งแข้งสายพันธุ์ใหม่เดี๋ยวถ้าเอาทีหลังแต่ยังสีงาม
บ่เห็นปะโทบ่
สดเห็ดเพิงกันนะ แต่สดหลายมันได้ดอกพี่น้อง มันยังฮ้อน
เป่าเด้อเป่าเด้อ
โลลีนมีไว้ได้เนาะ มาเด้อครับพี่น้อง
เพราะมันโตจะเอาไปปล่อยบ่ห้องอยู่เฮียนเฮาบ่หันเรื่องเรื่อง
แฟนคลับเอฟซี ทุกมองทุกบอลแล้วครับ
อืมเสียงสด
เสียงสดหนาว
ผมบ่ จำมึบ
ต้องได้จำด้วยเรา
อืม
อีแม่สิมาขอใส่บักอือนะ
สุดยอดพี่น้องแซ่บ
แซ่บอีหลีบ่พ่อ
คมบ่เถา
แม่น
เนื้อมันเลยครับมัน
จ้าคันบ่กินนำก็ได้
ตาไป
โอ้จะหันว่า
อ่ะมานายมาดิ้นน้ำปูไหม
อันบ่กินเขาบ่ได้กินกินเขามันเธอละครึ่งตีบไหม
เมื่อนายจะเฝ้ากินเด้อถ้ามากินน้ำปูได้
ครับ
พร้อมลูกโดด
เดี๋ยวเวลามีแกงหน่อไม้ครับมากินน้ำกัน มากินน้ำเหรอครับ
สับมาพร้อมหน่อไม้
แม่งแซ่บพอแม่ง
มันร้อนจักหน่อยเด้อจ้ำ
ของเป่า
ช่วงนี้คือขึ้นหน้าขึ้นตาแท้
สิว
<laughs>
พุ่น
ไปเก็บอันเห็ดเข้าป่าเทิงยุงเทิงหยัง
สิวสาว
ผู้ใดออกไตแล้วเด้อพุ่น
อืมฮ้อนวะดิ
อืมจำ
ผู้น้องคุดกวางอ่อนแม่มืออื่นพอเราพาไปเก็บ
สุดยอดเลย อืมพาแซ่บไปนะพ่อ
อืม
บ่ได้พักผ่อนนอนอากาศ
อีแม่บ่ได้นอนวันมาสองมื้อแล้วพี่น้อง
ขูดได้ขูดได้มากก็ต้องขูดแกงแล้วมันก็แซ่บนะนี่แหละ
มันได้กินปีละครั้งเองนะยาย
ครับ อืม
ฮ้อนบ่ลูกฮะโลอีเล่น
อืมแซ่บจนสมัครครับ
หลงงูคอ
น่ะ อืม บ้า แม่งเลิกก็เอาแมงกอก
เอา เอาแมงหวายซะก่อนเถอะ
แมงหวาย
อันนั้นอย่าไว้ให้ลูกลองน้ำ
อืมแมงกินูนเขียว
แมงอันเปลือกล่ะแมงกอกแมงนั่นนะ แมงกองเยอะบุไทยบนห้อง
เดี๋ยวเอาไปให้อันย่าอึ่งอยู่ให้ปู่โพมอยู่แบ่งให้ปู่โพมอยู่
แจมงดา แม่นยั่งอยู่เด้
อืม
อืม
พ่ออย่าลืมเบิ่ง
เป็นน้ำเดียวเนาะค่ะ
เดี๋ยวที่เพิ่นมาปิ้งซี้นแล้วจืด
ยันหมูเจ้าเข็มก็ก็เลยพืช
มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
เอา
เอา
<laughs> บ่บ่ค่อยเห็นบ่นะ
ข้อยละคิดฮอดอั่น
เอาใส่เอิ้นซุมื้อนั่นล่ะ
ได้กินอันนี้คิดฮอดแม่ปานแม่เฒ่า เลามาตอนนั้นนะ
แม่ปาน
ยากเราเนี่ยธุระอยู่ทางเรือตอนนี้
แม่ตาลพ่อพ่อโสภณ
อืมพ่อโสมาเด้อเฒ่าเอ้ยคันเจ้าเบิ่งข้อยอยู่เจ้าก็มาเด้อมันเฮ็ดอยู่คาออกแล้วเด้อ
มื้ออื่นซอยพ่อวอมาฮะ
เฮ็ดจั่งใดอยู่ อืม ลูกไผ่เลาแฮ่งก้อยให้กินแหมเฒ่าบ่มีหน้าขมหน้าหยังเลยเอ้าแสดงว่าเขาเจ้ามัก
แม่ตู้สิเฮ็ดหยังกินวะ
เลาก็สิมักนั่นล่ะ
เห็นบ่ออก
ถ้าพูดถึงก็แซ่บดีเด้อพี่
พ่อเสี่ยง
เฮ็ดเมนูคือทรายก็ได้เด้อแม่ตู้
น้องเห็ดขมยูคา
เฮ็ดเฮ็ดหน่อไม้บ่
ตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนน่ะมีค่อยกินก็ดอกมาเพิ่งกินบางสองสามปีมานี้ละ
เราอั่นกินปีกายนี่
ได้ให้ย่าจักถุงมื้อเช้าบ่ได้เบิ่งนำ
สอง
คือได้กินตอนติดใจก็คือ ไปทำความสะอาดอันพัฒนาหมู่บ้านนี่ละ ปานนี้ล่ะ ประจิตไปช่วยจิตเราล่ะก้อยสู้กิน ก็นั่งคุยเดี๋ยวไป
ใส่แล้วใส่อีก
อ่าคุยเดี๋ยวไปเพลินๆแล้วเลย เข้ามาว่างต่อหน้าก็ซ้อนตักคึบ ก็ ก็ได้เป็กแหน่จังหน่อยเหรอวะมันแซ่บน้ำเป็กกันเนาะ
น่ะ
ก็เลยได้กินมาเลยบัดนี้ครับ
ยายปางเฮ็ดยายปางเฮ็ดแล้วอะ
พอแต่พอม้อมกึบเฮา ส้มจอยสีเผ็ดๆเฮ็ดจังได๋ประจิตนี่คือแซ่บแท้เนาะ
อืม
ก้อยตัวน่ะแล้ววะ แต่พุ้นมาแล้วมักเลยบัด มักเฮ็ดขมอยู่คา
เว้าแล้วแต่เก่าเราบ่เฮ็ดกินดีดีเลยเนาะจ้ะ
แต่ว่าใส่มักแต่ที่แรกน้อยน้อยเลย แต่ว่ามันหยำกึดกึดดิ
กินแล้วแล่นหาต้นบักสีดาเรา
อั่น เห็ดยูคามันสิออกพร้อมบักแงวจ้ะ กินเห็ดยูคา เห็ดผึ้งขมแล้วเราก็กินบักแงวแล้วจั่งไปกินน้ำมันก็สิกินแซ่บ
โอ้ แมงรวม พอรวมแม่ตู้พอเสียงแม่ม้วนคือแซ่บแท้
ห้าจี มาเด้ออีสานบ้านน้อย
นี่เฮ้ไปเสียเหลือตัวนึง
พ่อเสี่ยงมักคักเลย ก้อยกินแซ่บแซ่บเด้อพ่อเสี่ยง
คิดฮอดแต่เพื่อนแล้วข้อย เช้า
อืม ลูกโดดค่ะ
เฮ็ดอยู่คาออกแล้วบ่ไผก็ยังมาพร้อมป้าแว่นกับอั่น กับแม่ปาน
มืดมือเราสอดมาแล้วเนาะ
มาดีดีแล้ว <laughs>
มาก็มีจงไว้สต๊อกไว้อยู่
มาได้เสียวเว้ย มากินเห็ดยูคา
ก้อยสู่เลากินเลาละมักอะ
หน่อไม้สดสด
ปิ้งอีกะปูพร้อมตอนนั้นเลามา
ตอนนี้มีท่านสดได้ปะเลยพี่น้องดอกเห็ดมันยัง
อืม
ฮ้อนแห้งครับ
อ่อน
เขาพอเป่าดีแล้ว
สดแต่ละดอกได้เป่าบะเขิง
แต่ว่ามันเป็นแข็งแข็งเนาะทรายเนาะ
หัวเห็ดนุ่มเนาะ
มันบ่ได้เป็นนิ่มคืออั่นที่ปางเราเอามาแหม
เดี๋ยวใครมันออกมืออื่นเดี๋ยวเราเธอลูกไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งกันมองกันครูหนองบุตรโกงหนองบุตรกวาง
มันดอกไง
เมื่อเช้านี่ไม่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งครับ ไป
ได้
ผู้เดียวไปเฮือมองแล้วไปเฮือมาเอา
ได้ปะ ใช่เขาก็เอาอั่น
เห็ดตัวนี้สนแล้ว
ปาดขาเสียเห็ดไปถิ่มหมู่บ้านมื้อเช้าพ่อไปเก็บละ <laughs> เห็นผลทันตา
แต่มันก็ดอกใหญ่อีหลีเฮ้ย
อยู่แถวใดครับพ่อ
เลาะอันกอไผ่ไปจังหน่อยนึง
อืม
มองพอจอดรถดีๆ
มันสิออกลามไปอยู่นั่นนะ
โอ้ยแซ่บเว้ย
คันแม่นแบบว่าใส่ปลาหมึกนี่ก็สิบ่เข้ากันแม่นบ่ครับ
เฮาแซ่บคือเก่า
บ่มี
มันไม่ได้ปลาหมึกมัน
ใส่หัวปลาทูเค็มมันสุดยอด
น้ำมันยางเหนียวดีขนาดได้พี่น้องเลย
ให้น้าปุ๋ยมาซดเนาะของกินของเหือเหือ
เด้อบ่าวปุ๋ยเอ้ยทีมงานอีสานบ้านดงน้อยทุกคนล่ะครับ
เรากินอึ่งช็อตมันเราสิอิ่มอึ่งไปอีกเป็นปีแม่นบ่พ่อไปเบิ่งเด้อพ่อ
เราบ่กินอึ่งจักเที่ยบ่เรา
พอระเบิงอีดอกแมลง
เราเฮ็ดเป็นตารักตารัก
กินแต่แซ่บนำ
อืม
ขาอึ่งกรอบ
ตาสีเหลื่อมๆ ตาน้อยที่ไปการหยัง
ถ้าเบาปุ๋ยตอนเรากินย่างหนูเนาะเป็นตาแซ่บเราสีมอง
อ๋อ
ฉีก
หางกับขาหลัง
ไอ้ปุ้ยเลา
น้ำลายแตะนำ
เลาเว้าว่าย่างหนูต้องเลาสิย่างไฟอ่อนอ่อน
ไว้มามามากินข้าวเป็นเพื่อนล่ะ
กินข้าวเด้อจ้า
เอา
เอา
โอ้ยพอผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บาย
ผู้ใหญ่บ้าน
มามาไอ้ไป บ่
อีลุงจะไปหยังอะ
เออ เออเดี๋ยวค่อยละนำก้นไปอยู่จังไรกินข้าวก่อน
กินแล้วบ่ข้าวแลงนั่นน่ะ
เสียงสีเตะๆลงหน่อยเสียงพ่อผู้ใหญ่มาเด้อโอ้แซ่บครับพี่น้องครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมเทิงลูกเขยลูกสาวเทิงแม่ใหญ่ปางครับกินแกงหน่อไม้
เจ้าเด้บัดเทื่อนี้อ้ายเพิ่นไปก่อน
สิไปไก่กบแล้วค่ะ
เซอร์ เห็ดเพิงขมโอ้สุดยอดกับคั้วแมงพ่อรุ่นแม่ตูพอเสียงแม่มนขอบคุณครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
เอาจะไปการกบ
ครับ
ะ
นำหรือว่าพี่น้อง
อ้ายเลาไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝนตกกันแนวนี้แล้วเนาะออทุ่งออท่าหรือเปล่า